สวัสดีครับ ผมบาสสิทธิกรนนรอดนะครับ CEO and Co-founder ของบริษัท System Stone นะครับ เราทำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Factorium นะครับ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับช่วยในเรื่องการบริหารจัดการงานซ่อมบำรุงนะครับ โดยเป็นการพัฒนา mobile application เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิศวกรนะครับ ช่างที่จะทำให้งานซ่อมบำรุงเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพง่ายขึ้น แล้วก็ได้มาตรฐานมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ยังทำระบบเกี่ยวกับการเชื่อมต่อข้อมูลจาก machine ต่างๆ เพื่อช่วยให้การทำงานเนี่ยมันสามารถที่จะ เชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งข้อมูลจาก machine แล้วก็ข้อมูลจากช่างด้วย ครับก็บริษัทเราเริ่มต้นประมาณ 4 ปีกว่ามาแล้วนะครับ ตอนนั้นเราก็ทำงานในภาคอุตสาหกรรมกันอยู่นะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มโรงงาน แล้วเราเห็นว่าระบบการทำงานในโรงงานเนี่ย มันยังขาดเครื่องมือในการช่วยให้ช่างวิศวกรหน้างานเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น เข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขายังใช้พวก Excel พวกกระดาษ แล้วก็ยังใช้โปรแกรมที่เป็น PC กันอยู่ ซึ่งเวลาเขาออกไปหน้างานเนี่ยมันไม่สามารถจะยกอุปกรณ์เครื่องมือพวกนั้นไปได้นะครับ ตอนนั้นก็เลยเกิดมีไอเดียว่าเราน่าจะเอาพวก mobile application นะครับที่ มันเริ่มเข้ามาในกลุ่มคนทั่วไปเนี่ยเอามาใช้ในภาคอุตสาหกรรมดีกว่านะครับ น่าจะช่วยให้วิศวกรเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยใช้ mobile application นะครับ วันนั้นก็เลยเริ่ม หาทีมนะครับ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทขึ้นมา เพื่อที่จะทำ mobile app ให้กับวิศวกรได้ใช้กัน ด้วยอุตสาหกรรมที่ผมทำอยู่เป็นอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ มันมีข้อดีมากเลยคือตรงที่ในประเทศไทยเนี่ยมันมีฐานเป็นฐานการผลิตของ Southeast Asia เลยนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นมีโรงงานทั้งที่เป็น global brand นะครับ จากยุโรปจากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ local brand อย่างเช่นของโรงงานไทยก็มีนะครับ ตรงนี้จริงๆลูกค้ากลุ่มลูกค้าผมก็จะมีทุกกลุ่มในกลุ่มนี้นะครับ แต่ที่เราสังเกตว่าในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นกลุ่มผู้ประกอบการไทยเนี่ยเรายังสามารถแข่งขันได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าต้นทุนแล้วก็ทุนทรัพย์ต่างๆ เรายังน้อยกว่าโรงงานที่มาจากต่างประเทศนะครับ ปัญหาเขาก็เลยเป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างแพงมากนะครับ และอุตสาหกรรมไทยเนี่ยมักจะเข้าไม่ค่อยถึงนะครับ ดังนั้นเราก็เลยทำตัวซอฟต์แวร์นี้ขึ้นมาจากเดิมที่ solution ในตลาดเนี่ยขายกันเป็นหลักแสนเป็นล้านนะครับ เราก็ทำมันให้มันสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ขยายได้เร็วขึ้นนะครับ จนเราสามารถทำโมเดลที่เรียกว่า freemium ได้ก็คือเป็นการให้บริการแบบใช้ฟรีนะครับ โรงงานเล็กๆ โรงงานไทยที่ ไม่ซีเรียสมีเวลาหน่อยนะครับสามารถที่จะ ดาวน์โหลดติดตั้งตัวแอปพลิเคชันของเราแล้วก็ set up ได้เองเลยแล้วก็ใช้ฟรีได้เลยนะครับซึ่งเราก็มีลูกค้าในกลุ่มนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้สิ่งที่เราทำก็คือหลังจากลูกค้ากลุ่มนี้เขาสามารถที่จะอยู่ตัวแล้วนะครับ สามารถที่จะขยายต่อยอดธุรกิจได้แล้วเนี่ยเวลาเขาขยายตัวเนี่ยเขาต้องการ ช่างวิศวกรเพิ่มนะครับขยายโรงงานพวกนี้เขาก็จะซื้อในส่วนที่เกินกว่าโควต้าที่เราให้ใช้ฟรีในตอนหลัง ครับ ระบบเราเป็นระบบที่เรียกว่า CMMS นะครับหรือว่าระบบช่วยบริหารจัดการงานซ่อมบำรุงนะครับซึ่งระบบเนี่ย เข้ามาช่วยให้วิศวกรเนี่ยสามารถที่จะสร้างแผนงานซ่อมบำรุงเครื่องจักร โครงสร้างอาคารต่างๆได้นะครับโดยใช้ตัว Mobile Application นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยแจ้งเตือนนะครับช่วยเปิดใบงานช่วยสร้างใบ log sheet check sheet ให้วิศวกรเนี่ยสามารถที่จะเข้าหน้างานแล้วก็ ดำเนินการซ่อมบำรุงแล้วก็เก็บข้อมูล Record Data ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยโดยตรงนะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปปริ้นเป็นกระดาษออกมานะครับไปคีย์กลับเข้าไปในคอมอะไรพวกนี้นะครับแล้วเราก็ยังช่วยให้วิศวกรสามารถที่จะสื่อสารกันระหว่างทีมระหว่างแผนกได้นะครับอย่างเช่นฝ่ายผลิตที่เขาเจอว่ามันมีปัญหาอยู่ในโรงงานเขาสามารถจะใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยเหมือนกันนะครับเปิดเป็นใบงานเปิดเป็น ticket เพื่อที่จะแจ้งให้วิศวกรเข้ามา ติดตามมาดำเนินการซ่อมแก้ไขนะครับแล้วทั้งระบบเนี่ยมันจะช่วยติดตามการทำงานนะครับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความไวในการทำงานแล้วก็ช่วยให้เราสามารถเก็บข้อมูลต่างๆในการซ่อมบำรุงโรงงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ครับ ครับคือระบบเราในเฟสที่1เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของคนนะครับมันเน้นก็คือช่วยให้คนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับไวขึ้นลดภาระงานที่เป็นเอกสารนะครับลดลำดับการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะครับแล้วก็ช่วยให้การประสานงานต่างๆมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ในอีก เลเวลหนึ่งเราก็จะมี solution อีกด้านหนึ่งที่เป็นเรื่องของการ automate การทำงานบางอย่างอย่างเช่นเป็นการ link Data จาก Machine มาเลยโดยตรงนะครับตรงนั้นก็จะสามารถช่วยให้เราลดขั้นตอนในเรื่องของการที่จะต้องให้คนเนี่ยคอยไปตรวจสภาพเครื่องจักรเป็นระยะเนี่ยเปลี่ยนเป็นระบบ automate ได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าโรงงานที่เป็นอีกระดับหนึ่งที่จะไปสู่ระบบ IoT หรือระบบ Machine Link พวกเนี้ยก็จะมีต้นทุนที่ ค่อนข้างแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ในเฟสแรกเนี่ยเรายังอยากให้โรงงานไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเปลี่ยน tool ก่อนให้ช่างให้วิศวกรเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพก่อนซึ่งตรงนี้ทำได้ง่ายแล้วก็เริ่มต้นได้ฟรีด้วย ครับ ตัวระบบเราเนี่ยมีเว็บไซต์อยู่นะครับเป็น www.systemstone.com นะครับหรือว่าตัว Product เราเองเนี่ยชื่อว่า Factorium ก็สามารถเข้าเว็บไซต์ www.factorium.tech ได้นะครับซึ่งในเว็บไซต์เนี่ยจะมีข้อมูลเรื่องของรายละเอียดในการใช้งาน แล้วก็จริงๆ สามารถที่จะไปเริ่มต้นดาวน์โหลดนะครับสมัครเปิดแพ็กเกจฟรีมาทดลองใช้ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้การใช้งานเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องจำเป็นจะต้องให้ทางทีมของผมเนี่ยเข้าไปสอนนะครับเพราะระบบเราออกแบบให้มันใช้งานง่ายแล้วเราก็มีลูกค้าหลายรายที่ เริ่มจากการใช้เองก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขยายการใช้งานไปทีหลัง ระบบเราก็จะครอบคลุมนะครับเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่างาน PM นะครับ Preventive Maintenance ที่เป็นการทำแผนงานซ่อมบำรุงที่เป็น Scheduling นะครับเป็นปฏิทินนะครับงานที่เป็นงานซ่อมเป็น Ticket Management นะครับเปิดปิดใบงานนะครับมีเรื่องของ Workflow Automation นะครับลำดับการอนุมัติงานการจ่ายงานต่างๆ ก็สามารถทำบนแอปได้นะครับระบบ Asset การจัดการเครื่องจักร Facility ระบบน้ำประปาไฟทุกอย่างสามารถนำมา maintenance ผ่านระบบตัวนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Data Analytics ก็จะมี dashboard ต่างๆ เพื่อช่วยให้ผู้บริหารสามารถจะติดตามการทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จริงๆ จะมีพวกฟังก์ชันพิเศษ อย่างเช่นระบบ Store นะครับ ระบบ Calibration ซึ่งไอ้ Calibration เนี่ยก็สามารถใช้กับพวก Instrument เครื่องมือวัด Lab QC นะครับ จริงๆ เรามีลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มของโรงพยาบาลด้วย แล้วก็อยู่ในกลุ่มของห้อง lab ด้วยซ้ำนะครับ เพียงแต่ว่า2 sector เนี่ยยังไม่ใช่ sector หลักของเรานะครับ เพราะงั้นจริงๆ ถ้ามองเรื่องของการซ่อมบำรุง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรอาคาร หรือว่าระบบสาธารณสุข ระบบโครงสร้างต่างๆเนี่ยสามารถนำแอปพลิเคชันตัวนี้ไปใช้ได้ทั้งหมดเลยครับณปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้า 3,200 กว่าโรงงานแล้วนะครับใน 12 ประเทศนะครับ แล้วลูกค้าเราก็มีทั้งโรงงานที่เป็น SME เล็กๆ ไปจน Corporate ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นพวก Caterpillar Kubota นะครับ Electrolux หรือว่าโรงงานต่างประเทศอย่างเช่น Mettler Toledo หรือ Dow Chemical นะครับ CPF อะไรอย่างนี้ก็ด้วยนะครับ ทีนี้ในการนำไปใช้เนี่ยเรามีเคสที่ค่อนข้างจะได้feedback ดีมากๆ ยกตัวอย่างเช่น สยามคูโบต้านะครับที่เขาผลิต เครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรถไถอะไรพวกนี้นะครับ หลังจากเขาเอาระบบเราไปใช้เป็นเวลา 1 ปีเนี่ยนะครับเราพบว่า ประสิทธิภาพในการทำงานของวิศวกรเขาเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเขาสามารถที่จะลดระยะเวลาในการซ่อมนะครับก็คือเวลาเครื่องจักรมันพังแล้วช่างจะต้องเข้าไปซ่อมจนมันคืนสภาพได้ แล้วก็กลับมาผลิตได้เนี่ยจากเดิมเนี่ยนะครับเราช่วยให้เขาลดระยะเวลาพวกนี้ลงถึงประมาณ 30%เลย นะครับลดลงไปเยอะมากช่วยให้เขานำเครื่องจักรคืนสภาพมาสู่การผลิตได้เร็วขึ้นนะครับซึ่งก็ช่วยเพิ่ม productivity ได้ด้วยนะครับแล้วก็ อีก stat หนึ่งที่เราชอบมากคือเขาเนี่ยสามารถลดปริมาณเรียกว่า machine breakdown หรือ machine failure เนี่ยลงได้ด้วยนะครับถึง 25% อันนี้ก็เพราะว่าระบบเราเนี่ยช่วยให้ช่างเขาสามารถที่จะทำงานที่เรียกว่า preventive maintenance ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเข้าไปตรวจสภาพได้ตรงตามแผนงานนะครับได้ครบตามจำนวนแล้วก็ช่วยให้เครื่องจักรเนี่ยเสียน้อยลงด้วยถึง 25% เลยนะครับหรือว่าอีกเคสหนึ่งเป็นตัวอย่างโรงงานไทยนะครับชื่อ Center Container ซึ่งเขาทำ Packaging เนี่ยนะครับตรงเนี้ยเขามีเครื่องจักรที่เป็นเครื่องจักรย่อยเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ว่าช่างเขาก็มีจำนวนจำกัดนะครับทีนี้เวลาที่มีงานเข้ามาเยอะๆช่างเขาก็ไม่สามารถจะตอบสนองได้ทันทีรวดเร็วเท่าไหร่นะครับพอหลังจากใช้ระบบเราเนี่ยเวลามีงานอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนผ่านมือถือหมดเลยนะครับแล้วก็ทำเรียกว่าทำสรุป งานต่างๆให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ช่วยให้ช่างสามารถที่จะตอบสนองต่องานได้เร็วขึ้นบริหารจัดการงานได้ง่ายขึ้นนะครับเพิ่มความคล่องตัวในการทำงานซึ่งเราช่วยให้ช่างเนี่ยสามารถจะตอบสนองต่องานที่แจ้งเข้ามาเนี่ยได้เร็วขึ้น 75% เลย นะครับตรงนี้ก็เป็น ประโยชน์หลักๆที่เราช่วยให้ลูกค้าเราสามารถจะ พัฒนาระบบหลังบ้านเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ตัวบริษัทเราเองนะครับเรามี passion อย่างมากที่จะ ขยาย ตัว Business ออกไปยังต่างประเทศนะครับตรงนี้เราก็พยายามที่จะลองเปิดตลาดไปที่ต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับตอนนี้หลักๆก็จะมี มาเลเซียลาวพม่าแล้วก็พยายามที่จะ ไปที่เวียดนามกับญี่ปุ่นอยู่นะครับเรามีทั้งการเอาการตลาดเข้ามา เสริมนะครับแล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับ partner ใหญ่ๆอย่างเช่น Mitsubishi Electric หรือว่า Omron นะครับเพื่อที่จะให้ partner เจ้าใหญ่ๆพวกนี้ช่วย พาเราเข้าไปยังตลาดที่เป็น ฐานลูกค้าของเขาอยู่ด้วยนะครับ ผมคิดว่า มันเป็นเหมือนกับอาวุธชิ้นหนึ่งในการแข่งขันไปแล้วนะครับซึ่ง กลายเป็นอาวุธที่เป็นชิ้นสำคัญมากๆนะครับเหมือนสมัยก่อนที่เวลาเรารบกันด้วยค้อนนะครับใครที่เอาปืนมาใช้ก่อนก็แทบจะ ชนะไปเลยนะครับแทบจะแบบครองโลกไปเลยนะครับตอนนี้โลกเราเนี่ยมันรบกันยิ่งกว่าสมัยก่อนคือมันไม่สามารถจะแบ่งอาณาเขตได้แล้วเพราะว่ามันรบกันออนไลน์นะครับแพลตฟอร์มของต่างประเทศที่สหรัฐที่ยุโรปสามารถเข้ามาขายทำการตลาดที่ไทยแบบง่ายง่ายมากขึ้นมากนะครับเพราะงั้นผู้ประกอบการไทยเนี่ยถ้าไม่มีเทคโนโลยีเลยเนี่ยผมคิดว่าในการแข่งขันสมัยใหม่เนี่ยสามารถที่จะ ล้มได้ง่ายขึ้นเลยนะครับถ้าสมมติเราไม่มีเทคโนโลยีที่ต่างประเทศเขาใช้กันนะครับเพราะงั้นผมคิดว่ามันสำคัญมากเลยที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีให้ดีนะครับเพื่อที่จะแข่งขันกับต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยได้ด้วย